พ้นจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน เพราะมีพฤติการพบเห็นคนเล่นไฮโล หรือเล่นการพนันแต่ไม่ห้ามปราม นะครับ และก็ไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอากรณีศึกษาซึ่งเป็น แนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อร 66/2566 มาพูดคุยกันนะครับ เป็นกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งลงโทษไล่ออกผู้ใหญ่บ้าน กรณีมีพฤติการพบ เห็นคนเล่นไฮโล เล่นการพนันนะครับ ไม่ห้ามปราม แถมยังเข้าไปร่วมเล่นการพนันด้วยนะครับ เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ประเด็นนี้นะครับศาลเขาวินิจฉัยดังนี้นะครับ พฤติการของบุคคลซึ่งดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านที่พบเห็นการเล่นการพนันไฮโลในงานศพ แม้จะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ตนรับผิดชอบก็ตาม แต่ไม่ได้ห้ามปรามหรือแจ้งต่อเจ้าพนักงาน นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังได้ร่วมเล่นการพนันด้วย จนเป็นเหตุให้ถูกจับกุมและดำเนินคดี และศาลเนี่ยก็มีคำพิพากษาลงโทษปรับ นะครับ ถือได้ว่าเป็นการบกพร่องในหน้าที่และประพฤติตนไม่เหมาะสมกับตำแหน่ง เสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์หน้าที่ของตนอย่างร้ายแรง เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงของราชการ อันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง อันเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง การที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งลงโทษไล่ออกจากตำแหน่ง จึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ